หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้กันแล้วนะครับ AKX จากค่าย Tokyo Marui ปืน GBB หรือปืนแก๊ส blowback นั่นเองนะครับ มาดูว่า มันจะทำงานเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากเป็นปืนของ Marui นั่นเองนะครับ ต้องใช้แก๊สเบา Marui หรือแก๊สเบาไต้หวันแก๊สเทียบเบา ที่มันไม่ใช่แก๊สแรงนะต้องเป็นแก๊สนั้น 134 อ่ะ 134A นะครับ หรือว่าแก๊สไม่เกิน 9 kg 10 kg อะไรอย่างเงี้ยที่พอได้อยู่เพราะผมคุยกับมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ทางที่ดีใช้แก๊สเบาดีกว่าเพื่อถนอมมันนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนชุดแต่งเหมือน Mark 18 อ่ะก็สามารถใช้แก๊สแรงได้นะครับ ถ้างั้นวิธีเล่นก็คืออันนี้คือ magazine ครับ ก็อัดแก๊ส ใช้แก๊สอันนี้ Marui นะครับ ก่อนอัดก่อนใช้งานอะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมฉีดซิลิโคนจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญต่างๆ 3 จุดผมฉีดแล้วนะครับ แล้วก็อัดแก๊สตรงนี้นะครับ เนื่องจากวาล์วของ Marui เป็นแบบไล่ลมแล้วพอแก๊สเต็มมันจะไล่แก๊สออกนะครับ โอ้โหจุเยอะนะเนี่ย เฮ้ยยังไม่เต็มเลย นี่ถ้าเกิดมันแก๊สฟู่มาคือแก๊สเต็ม max เลยนะครับ โอเค แล้วก็บรรจุลูกนะครับ การบรรจุลูกเขาจะให้ตัวโหลดแบบโบราณมานะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ เป็นสองแท่งอย่างนี้นะครับ เราก็เอาลูกใส่ไปอย่างนี้นะครับ แม็กนี้เขาว่าจุได้35 นัดนะ แต่ก็ไม่ควรถึงนะครับมันจะมีเส้นขอบเนี้ยจะได้ 10 นัดนะครับ เวลาจุเนี่ยครับคว่ำเอาให้วางลักษณะนี้นะ แล้วก็เอาเนี้ยวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็แทงนี่ลงไปนะครับ มันจะ แข็งหน่อยนะครับ เนี่ยลองมือนะครับ แต่นี่เป็นพลาสติกไม่เป็นไรนะครับ ผมบรรจุไว้เบื้องต้นแล้วนะ แล้วก็ในตัวปืนมันนะครับ นี่อย่าลืมฉีดซิลิโคนนะครับ ถึงแม้เขาจะ lube มาแล้วนะ แต่เราก็ต้องฉีดซิลิโคนนะ ก็คือ ถอดหลังเต่ามันออกมานะครับ แล้วก็ เอา คือมันแล้วแต่นะว่ายังไงแต่ผมชอบอย่างนี้นะครับ ก็ถอดเอาโบะมานะครับ แล้วก็ฉีด ซิลิโคนไปในโบนะครับ ฉีดที่ลูกสูบอ่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ที่มันเคลื่อนไหวครับ เพื่อให้มันทำงานลื่นนะครับ แต่อย่าฉีดเข้าไปในยาง hop นะ เดี๋ยวมันลื่นนะครับ แล้วก็ฉีดพวก ชุดกลไกการยิงต่างๆนะครับ อย่าฉีดไปยางใน hop นะ เดี๋ยวมันลื่น ฉีดเข้าไปตรงนี้ได้ที่อยู่ของ buffer spring อะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ มันจะได้ลื่นๆทำงานดีๆ ไหลๆนะครับ แล้วก็อยู่ทนๆด้วยเนาะ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วไม่ดูแลมันก็พังนะครับ แล้วก็เวลาบรรจุ magazine นะครับของ AK จะต้องเอียงอย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ เกี่ยว ปึ๊บ แต่อันนี้เข้าง่ายนะ Marui เข้าง่ายกว่า GHK กว่า V เยอะเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น ลูกเลื่อนนะครับ ปึ๊บเสร็จแล้ว อันล่างสุดจะเป็น semi นะครับอันกลางจะเป็น full auto อันบนจะเป็น safe เรา safe ไว้ก่อนนะครับโอเคถ้างั้นก่อนอื่นเรามาดู feeling การยิงมันก่อนดีกว่านะครับว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับเจ้าปืนตัวนี้นะครับ มาลองกันนะครับก็มีแม็กเดียวนะครับแม็กสำรองยังไม่มีเข้ามานะครับร้านที่ผมสั่งนะครับแต่ใช้แม็กของ AKM ได้แต่ผมจะลองแม็กทรงนี้นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าสามารถปรับได้ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับนี่ ลองกันเลย semi ข้างล่างนะครับ อันนี้ศูนย์หลังมันเป็นพับลงไปต้องเอาขึ้นมานะครับ Full auto สิ ลูกหมด ก็ตัดการทำงานนะครับเหมือน GHK เหมือน V นะครับระบบ AK จะเป็นอย่างนั้นนะครับลองดูกลุ่มกระสุนกับ การยิงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ตั้งเป้ากระดาษแล้วนะครับผมลองไปชุดหนึ่งละลูกตรงดีใช้ได้นะครับอันนี้ผมขอ11 10 10 เมตร11 เมตรนะครับเพราะว่าข้างหลังมีของเยอะนะครับมันเลื่อนไปไม่ได้นะเอาแค่นี้นะระยะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าระยะเกินกว่าจุดนี้ก็ต้องมีการเล็งแก้เล็งเผื่อตั้งศูนย์ใหม่นะครับเอาระยะนี้นะที่ผมตั้งแล้วนะครับโอเคลองดูนะครับกลุ่มเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมยิงที่ A นะครับเดี๋ยวอันนี้รอบ2ผมจะยิงที่ E นะครับช่อง E เนาะ อันนี้บรรจุลูกเรียบร้อย หน่อยนึงนะครับไม่เยอะนะไว้ที่เซมินะครับ ลูกหมดโบ๊ะค้างทำงานตามปกตินะครับ มาดูกันนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับไม่คิดเหล่นะครับนี่เข้ากลุ่มดีเลยนะครับไม่ประมาณเหรียญ10อะครับใช้ได้นะอันนี้ไม่ได้ตั้ง hop เลยนะก็มาเดิมๆแล้วก็ยิงเลยนะครับอาจจะต้องตั้ง hop หน่อยนะครับยิงนวดสักพักก็จะดีขึ้นนะครับผมว่ามันไว้ใจได้นะขนาดท่อตัวนี้ ไม่ยาวมากเนาะไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปดูสเปคอีกทีนะครับสำหรับผมถือว่าโอเคใช้ได้ผ่านและตัวสวยด้วยนะครับปืนสวยด้วยนะก็น่าเล่นน่าเก็บเนาะของมารุอิเนาะ <laughs> ใครมี โอกาสก็น่าจะหามาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวไงลองยิงไอ้เป้าเพจเหล็กดูว่าจะล้มนะครับกลมๆเนาะสักชุดหนึ่งนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับยิงเป้าเพจเหล็กกลมๆเล็กๆนะครับอันที่ผมยิงประจำนะครับก็ ยังไม่ได้เติมแก๊สเพิ่มนะครับ ตั้งแต่ทดสอบกลุ่มทดสอบตอนแรกนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยคือผมมีหัวนี้อยู่อันนึงนะครับ มาลองใช้ลอง GSK มันแข็งๆเข้าไม่ค่อยดีอ่ะก็ต้องใช้ของมันครับ ก็ดีหน่อยนะ แต่ก็แข็งมือนะครับ เวลาจิ้มก็ระวังหน่อยนะครับ เหมือนคล้ายๆของ V อ่ะแต่ของ V ดีกว่านะครับอ่ะลองดูนะครับว่าจะโดนไหมนะครับเป้า นะครับ ยังไม่ได้บรรจุแก๊สเพิ่มเลยโอ้โหโคตรไอ้นี่เลย อ่ะ ลองเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับฝีมือไม่ดีเองครับแต่ลูกตรงใช้ได้เนาะล้มหมดทุกอันนะครับก็ประทับใจนะผมชอบนะเจ้าตัวนี้นะครับของ Marui ตัวนี้นะแล้วสวยด้วยแปลกด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจไงก็ลองหามาเล่นดูหามาเก็บดูนะครับแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขแต่งไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมว่าผมจะติดดอทเนาะเดี๋ยวค่อยๆดูต่อไปนะครับก็เลยมาทดสอบให้เพื่อนได้รับชมกันดูเป็นตัวเลือกแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดอะไรต้องภายนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ